ทุกคนฮะ ทุกคนฮะกูว่ากูเปลี่ยนแผนกันกว่าว่ะเฮียไม่น่า work โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ ARK Jurassic Park ใน part ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับทุกคน ใน part นี้ผมจะมารีวิวอะไรที่มันน่าสนใจทุกคนดูกันนะครับ ก็คือไข่ทั้งกี่ฟองก็ไม่รู้กูก็ไม่นับเหมือนกันนะ ก็ทั้งหมดนี่แหละครับทุกคน ก็ไข่พวกนี้นะครับมันจะเป็นไข่ของไฮบริดจากเกม Jurassic World The Game นะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยบอกเลยว่าตอนผมเห็นหน้า mod ครั้งแรกเนี่ยหน้าตาแม่งแบบสีแม่งจะจัดกันทุกตัวเลยฮะ แต่ผมก็เห็นไม่ครบทุกตัวนะครับ เราก็จะมาดูกันสดๆตอนนี้เลยครับว่ามันเป็นตัวอะไรกันบ้างนะ โอเคเราจะมาเอาเป็นแถวๆนี้แล้วกันนะ โอเค โอเคป่ะ งั้นเราจะมาเริ่มเสกกันในแถวนี้เลยแล้วกันนะ มาลองดูกันที่ตัวแรกฮะ จริงๆแต่ละอันมันก็ทำไม่ค่อยจะยากหรอกฮะ มันแค่ต้องหาไข่มา มันก็มันก็จุกจิกนิดหน่อยฮะ แต่เดี๋ยวก็ได้มาแล้วก็ลองเสกดูเลยฮะ ตัวแรกเป็นอารันกาซอรัส โอเค อ๋อ ออกมาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ ได้เวลเท่าไหร่ฮะ ได้มาร้อยเก้าสิบห้าครับ ก็ถือได้เวลเยอะอยู่นะ โอเค ฮะ โอเคมันเป็นเสียงนกกัดวะ C Q R โอเค ไม่มีครับ ไม่ซ้ายขี้ขวานะ โอเค ดู stat หน่อยฮะ เลือดอยู่ที่ สามพัน นะครับ โอเค ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ดูเทพเลยขนาดนั้นนะฮะ ก็เจ้าอารันกาซอรัสนี่มันจะเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดที่อยู่ใน tier ต่ำสุดเลยนะ ของเกม Jurassic World The Game อะฮะ มันเป็นตัว common ผสม common น่ะ มาแองคิโลโดคัสอันนี้น่าจะตัวใหญ่นะ อ่า ใช่จริงเลยฮะ โอเค ก็เป็นดิโพโดคัสผสมกับแองคิโล โอเค โอเคเฮียเออเหมือนแอนิเมชันมันจะ bug เลยอะแล้วมันฟาร์มเบอร์รี่ไม่ได้เหรอวะ ที่ขวาก็ไม่ได้ฮะ ตัวสีไม่ได้ X Control Control R ไม่มีเลยฮะ โอเค ช่างมึงไอ้เหี้ย กูไม่เล่นอะไรสัตว์ เก็บไปแล้วกันนะ ก็ mod นี้ผมไม่ได้ดูรีวิวนะว่ามันดีหรือเปล่าผมน่าสนใจดีนะ ก็เลยลองหามา เอาอันนี้มันเฮลิโคซอรัสมันกูเสกไม่ได้ปะสงสัยต้องไปเสกในน้ำนะฮะซูโคเทเตอร์ตัวอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวนะ มันขี่ไม่ต้องใช้ R นะ แล้วถ้าเกิดผมเรียกมาใหม่อะอ๋อ ก็ขี่ได้เลยครับ โอเคซูโคเทเตอร์ที่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นตัวอะไรผสมกัน เออแต่ตัวนี้มันเท่อยู่นะ หน้าตาเหมือนเนี่ยฮะ มันเหมือนไอ้บาริโอนิกของใน Fallen Kingdom ฮะ เออลายข้างหลังแม่งสวยมากเลย โอเค คลิกขวาไม่มีครับ โอเค ไม่มีแล้ว มีแค่คลิกซ้ายอย่างเดียว stat โอ้โห เลือดสองพันเองเหรอวะ อ๋อเพิ่งสังเกต โอ้ย ตัวนี้เลือดเจ็ดสิบห้าเองว่ะอลันกายร้อยเก้าห้าฮะ โอเค มา ตัวต่อไปกันเลย เอาจริงอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจก็ได้นะ แพคคีกาโลซอรัส ตัวนี้เหมือนจะเป็นแพคคีไรโนซอรัสผสมกับเมกาโลซอรัสนะ โอเคก็ไซส์เท่าทีเล็ก หน้าตาก็ลักษณะนี้ ที่ขวาครับราม สีไม่มี ไม่มีฮะ มีแค่คลิกซ้ายคลิกขวา ก็หน้าตาประหลาดดีนะผมว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เก่งก็ได้ฮะแต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวในคอลเลกชันได้อยู่เอามาเป็นส่วนไฮบริดอะไรเงี้ย Pachyceratops โอเค โอเคผมว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกับไอตัว Pachyrhino เท่าไหร่นะเออไม่ต่างเท่าไหร่เลยอะ
เหมือนกันเป๊ะ
Stegoceratops เอ้ยนี่น่าสนใจฮะโอ้ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยแค่เอ้ยแต่นี่ผมว่าเท่นะเพราะตัวนี้เท่ทุกคนดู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 ดิ เฮ้ยแต่ผมว่าตัวนี้เท่เลยเนี่ยดูหน้าไม่ใกล้เนี่ยไอ้เหี้ยมึงเงยหน้าดิ เออ เฮ้ยผมว่าตัวนี้เท่นะ ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยจะดู skill แม่งดิฮะ โอเคมัน control แปลกๆกันไม่รู้ ฟาร์มเบอร์ดี้ได้ แต่แอบช้าอยู่นะ อ๋อ คลิกขวาใจนี่ฮะหันไปทางขวาจะเอาเขาควิด หันไปทางซ้ายใช้ หางฟาด เฮียแต่วงเลี้ยวมันโคตรกว้างเลยวะ เท่ดีนะเพราะมันเท่ดีนะแต่ว่าเรื่องการใช้งานมัน ผ่านไอ้เหี้ยผ่านเลยไม่ work Spinoraptor gen สองเหรอ โอเคเอาไอ้เหี้ยแล้วกูเก็บทำไมล่ะ เอามาดูกันดิ โอ้แต่ว่ามันน้อยมากเลยว่ะทุกคนโอ้โห ไอ้เหี้ยตัวมันเล็กงี้กูจะขี่ได้โอ้ขี่ขี่ได้เว้ย ขี่ได้ครับไอสัตว์น้ำหนักเต็ม โอเค เก็บเลย แล้วมันจะมีตัวห่วยแล้วไงวะ Spinoraptor อ๋อนี่เป็น Spinoraptor ปกติอุ้ยนี่เลเวลร้อยห้าสิบนะ เฮ้ยผมว่าตัวนี้สีสวยกว่านะตัวนี้มันสีสวยกว่าไอตัวเมื่อกี้นะ คือ stat มันไม่ได้เยอะอะไรเลยฮะไอตัวนี้ ปล่อยผ่านไปแล้วกัน Gigantophis ฮะ ฮะตัวอะไรวะ อ๋อ ไอ้เหี้ยเป็นตัวนิ่มนี่เอง อ๋อเนี่ยทุกคนไอ้นี่มันเหมือนจะเป็น กิก้าผสมกับ Euoplocephalus นะเออถ้าเกิดผมดูไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะจากไอเกมเฮียเนี่ย โอเค มันทำอะไรได้อะทำอะไรไม่ได้เลยวะ เก็บไป เอาไว้ดูเฉยๆนะเพราะแต่ตัวหน้าตาเป็นยังไงกันนะ Carnoraptor โอเค อ๋อมันไม่ใช่ Carnoraptor เราเคยเจอกันประมาณช่วง part สอง part สามนี่หว่า ใช่ไหม โอเคมันก็ skill มันไม่มีอ่ะเออมันดู ไอ้เหี้ยทำไมแต่ตัวมันดูห่วยจังวะทุกคนไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคทุกคนคือเมื่อกี้ผมกล่าวว่าจะรีวิวไอ้พวกไฮบริดพวกนั้นแหละคือพวกแม่งหนังหมาเกินไปนะเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาตีบอสแล้วกันนะ part นี้มาเออถือว่าเป็น part ที่เราตีบอส สามสี่ part ติดๆกันเลยนะฮะเออกูจะมาไล่กวาดล้างแม่งทั่ว map แล้ว โดยบอสที่เราจะมาตีกันวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ ก็คือเจ้า Apex of the Sky นะไม่รู้เหมือนกันนะว่าโหดขนาดไหนนะครับแต่ก็ต้องลองดูนะซึ่งส่วนผสมเนี่ยผมมีครบทุกอย่างและในการอัญเชิญมันเหลือแค่ artifact อย่างเดียวนะซึ่ง artifact ก็อยู่ตรงนี้นะนี่ อยู่ในบริเวณนี้ของ map เลยนะครับ ก็เดินมาแถวภูเขาหิมะแล้วก็ตามน้ำมานะฮะ มันจะมีร่องเหล็กตรงนี้ให้เราลงมานะนี่แค่นี้ก็เจอแล้วครับ Artifact of Sky Lord โอเคมา ทีนี้ก็เก็บ Artifact ฮะ แล้วก็เตรียมตัวไปตีบอสกัน ครับรอไปเลย Apex of the Sky อ่ะ อุ้ยแต่ครับนานใช้ได้เลยเนี่ยอันนี้ไอ้พวกนี้ผมไม่เอาแล้วกันนะเออพวกแม่งดูกระจงกระจอกชิบหายเลยฮะไอ้เหี้ยคือตัวมันหนังหมามากอ่ะ stat มันไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ฮะ ตอนแรกที่ผมลงมาเพราะผมเห็นว่าเอ้ยโมเดลมันน่าสนใจดีฮะมันแบบอุ้ยแม่งเป็นไฮบริดของ Jurassic World The Game ว่ะแล้วเราก็เล่นซีรีส์ Jurassic ไงก็อยากให้เอามาด้วยนะเป็นโครงการไฮบริดเพิ่มเติมแต่แม่งหนังหมาเกินไปเหี้ยกูรับไม่ได้เสยเลย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเว้ย ผมไม่รู้มันโหดขนาดไหนนะไอ้เจ้าบอสตัวนี้แต่ก็ต้องน่าลองดูเหมือนกันนะ มันบอกว่า utilize this strength and artifact to emit signal and pheromone that will lure individual of apex species Hatzegopteryx Grim to your location attempt to defeat it in combat จริงๆเราจะไปเรียกในถ้ำก็ได้นะแต่ผมจะมาเรียกกันแถวนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเรียกกองทัพกันก่อน ก็ผมเอาไดโนเสาร์มาไม่ค่อยเยอะนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ เก่งหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวเราก็ค่อยเรียกเพิ่มแล้วกันนะ โอเคหน้าอยู่หน้าสองไปเลย คาร์โบนิงคัสอ่ะมาแล้วครับตัวแรก Greater Yutyrannus อ่ะแล้วก็ Evo Tyrannus นะอันนี้นี่ขาดไม่ได้เลยเป็น Evo เล็ก Deinocheirus ครับเพราะเจ้าบอสตัวนี้ลืมบอกเลยมันเป็นบอสของ mod Wild Ark นะเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยเน้นๆพวกตัวไดโนเสาร์จาก Wild Ark มานะแล้วผมจะขี่ไอ้ทีเล็กขนเลยไอ้นี่ดิ ไอ้มังกรสายฟ้าดิไอ้มังกรดีกว่า เออมังกรสายฟ้าดีกว่าฮะ ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวเนาะ โอเคทุกตัว ทุกตัวตั้งโหมด High Alert ไว้ เดี๋ยวผมไปจัดการในพวกช้างกันดีกว่าเดี๋ยวพวกช้างมันมายุ่ง ไม่ได้เลยฮะไอ้เหี้ยพวกช้างมันยุ่งทีเหี้ยเลย เวลเยอะได้พวกช้างเหี้ย เตะมา เอาดิ เดี๋ยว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  stun มันไอ้เหี้ย สาดสายฟ้าไปสาดสายฟ้าไปเหี้ย เอาดิ ว้าวไอ้น้อง เออเอาดิ มาดิสัตว์ มาดิ มาดิมา มึงทุกอะไรก็เอาไอ้เหี้ยถือว่า อุ่นเครื่องก่อน โอเคเหลือตัวอันตรายอีกไหมเออนี้โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้มีพวกนี้พวกอัลโล ไอ้พวกดอฟอัลโลนี่อย่าเพิ่งก็ได้บ้างไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูเดินสอบตรงนี้ก่อน มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ไม่มาผมสั่งพวกแม่งไปจัดการไอ้พวกนั้นก่อน ไปบูดิ ไปบูดิเออไปไปบูไปบูไปบูแล้วไปบู โอ้โหเหี้ยอย่างไวไอ้สัตว์ เร็วจัดการเออ ก็แค่นั้นแหละมา ทีนี้แล้วก็ set up stage เรียบร้อยแล้วนะโอเคมาก็ครบสามสี่ตัวแล้วใช่ไหม โอเค ผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะเผื่อที่ว่าเวลาเรา ไม่ไหวยังไงเราค่อย เก็บคืนนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เราใช้ cryopod บนหลังมันได้ก็เจ้า Hatzegopteryx เนี่ยผมมีอานด้วยนะคือผมเห็นมันมีอานเนี่ยผมก็เลยคิดแอบคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราฆ่ามันได้มันอาจจะ drop ตัวมันหรือเปล่าเตรียมมาเผื่อแล้วกันนะเผื่อได้เล่นต่อเลย โอเคครับ มาแล้ว อยู่ไหนวะโอ้นี่ฮะ อุ้ยเลือดแสนสี่ว่ะ โอ้ท่านทุกคนคือตัวมันก็ไซส์พอๆกับไอ้ Quetzal เลยนะ เดี๋ยวผมต้องรอบลงไปที่พื้นนะ ไม่รู้เหมือนกันนะจะโหดขนาดไหนต้องลองดูนะ มา โอ้โหแต่กูว่ากูไอ้นี่ไม่โดนมาเลยวะ ของนี้แหละเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เชี่ยมันตีแรงขนาดไหนวะ โอ้โหโอ้ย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  เฮ้ยแรงกว่านะ โอ้ยเฮียกูเดินเนื้อไม่ได้แล้วฮะต้อง ต้องให้กองทัพไปช่วยแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยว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  ไม่ได้ฮะไอ้เฮียกูแม่งจะลุกแต่ยังไม่เริ่มเลยสัตว์เดี๋ยวโอ้ยเชี่ย คือทุกคนผมเปลี่ยนดีกว่าปะกูเปลี่ยนใจแล้ว ผมว่าไปเล่นเป็นยูไทนัสดีกว่านะอุ้ยแต่ยูไทนัสกูแม่งเลือดน้อยว่ะ แป๊บแป๊บเอา damage หน่อยนึง โอเคมา ผมว่าเราต้องให้พวกไดโนเสาร์เรา fight อย่างเดียวนะฮะผมว่าเราไม่น่าจะไปช่วยบวกได้นะ ฮะ เฮ้ย ไอ้เฮีย มันกัดไอ้เหี้ยอโคกูตายเลยสัตว์อโคกูอ่านกออะไรเนี่ย เฮ้ย โอเคโอเคมาต้อง buff ก่อน เฮ้ยมึงโหดจังวะ เฮ้ยมึงโหดจังอะ มึงโหดจังไอ้เหี้ย สู้มันดิเออ คือถ้าไม่ไหวจริงผมต้องไปขี่ไอ้ตัวนะไอ้ชื่ออะไรวะ ไอ้เหี้ยนั่นอะ โอ้โหโอ้โหเชี่ยเหี้ยมันโหดว่ะมันโหดมันโหดมันโหดนะมันโหดมันโหด เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันไม่สู้วะไอ้เหี้ยไดโนชีรัสกูเนี่ยมันไม่สู้วะ เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนตัว ทุกคนฮะทุกคนฮะกูว่ากูเปลี่ยนแผนกันดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยไม่น่า work โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ไหวทุกคนไม่ไหวตัวเรามันไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่ฮะที่ผมเอาไปโอเคงั้นผมจะได้รู้ไว้ว่า ไอ้ที่เอาไปเนี่ยไม่ไหวฮะ มา งั้นถ้ากูสู้ไม่ไหวเอาตัวแค่นั้นไปตอนแรกไม่คิดว่าจะโหดมากไง โอเคไหนๆมันก็โหดแล้ว งั้นกูจัดเต็มเลยแล้วกันนะน้องเออจะได้ไม่เสียหน้าเฮีย โอเคมามาครับทุกคนกูมาใหม่แล้ว ไอ้เฮียมึงดุชิบหายเลยเว้ยจริง ยังไม่ยังดุอ่ะ ไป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  กูสร้างอินโดมินัสลุยเลยฮะ กูต้องเล่นแม่งแล้วเลือดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะ อืมคำรามไปทีนึง มาดิมึงไอสัตว์มึงสู้กูได้ก็เอา อาจจะไม่เห็นเลือดนะ มาแต่ในเมื่อมึงแบบไม่เล่นแฟร์กูไงสัตว์อืม เอาจริงผมก็ไม่ได้จัดเต็มอะไรมากขนาดนั้นนะเพราะ ตัวผมมันก็เป็นแบบอาจจะดูเก่งขึ้นมานิดนึงอ่ะโอเคเรียบร้อยตาย ไอ้เฮียต้องให้เอาจริงไงไอ้น้อง อยู่เฉยๆแบบ อืมไม่ได้โอ้โหเฮียแล้วเกาะกูแตกหมดเลยเป็นเฮียอะไรตั้งแต่ part ที่แล้วจน part นี้เกาะกูแม่งแตกทั้งวันเลย ไหนดูดูสภาพไดโนเสาร์กูหน่อยดิโอ้โหไอ้เฮีย ไอ้เฮียนี่เกือบตายอ่ะไอ้เฮียไดโนชิรัสเนี่ย เมื่อกี้ไอ้ตัวอินโดมินัสเป็นคนฆ่าใช่ไหมได้หรือเปล่าโอ้ Fertilizer Hatzy Egg โอ้วิเลเวลร้อยยี่สองร้อยยี่สิบนะ
ว้าว
ใครเอามาฮะเอามา แค่เนี้ยไอ้เฮียเป็นการสู้บอสที่จบไวมากฮะเออทำไมกูไอ้เฮียรู้งี้กูน่าจะเอาไอ้พวกเฮียนี่มาตั้งแต่แรกนะเออถ้ากลัวพวกเฮียนี่มาแต่แรกกูกูชนะไปนานแล้วเว้ยจริงๆลีลาไงพอดีอยาก act ไงฮะคิดว่าแค่นั้นมันไหวไอ้ห่าเอ้ย โอเคมากูว่าจะกลับไปฟักไข่อยู่แต่ขี้เกียจแต่ไอ้เหี้ยเอางี้แหละ เอาลงตรงนี้แม่งเลยแล้วกูก็ hatch egg อ่าฟักออกมาครับอุ้ย ไอ้เหี้ยได้สองตัวฮะ double ตัวเลย
กูมีสองหี double หี
โอเคเดี๋ยวหนึ่งตัวผมกลับไปเลี้ยงที่บ้านเองแล้วกันนะ โอ้เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยเดิมๆสองหมื่นเก้าฮะเดิมๆอ่ะ ไอ้เหี้ย stat มึงเยอะเกิน เอ้ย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  ไหนมาดูดิถ้ามี imprint จะเป็นไงวะ imprint quality หนึ่งโอ้โหมี imprint ปุ๊บแม่งเลือดสี่หมื่น set baby age หนึ่งอ่ะโตเลยเรียบร้อย มาแล้วฮะเจ้าแห่งนภาครับ ก็เจ้าตัวนี้ผมจะเอามาเล่นในคลิปแล้วกันนะเพราะเดี๋ยว คือยังไงผมไม่ค่อยอยากจะกดสูตรอะไรเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวหลังไมค์ผมไปเลี้ยงเองอีกตัวนึงนะส่วนตัวนี้ผมก็เอามาเล่นในคลิปแล้วกัน เฮ้ยมาเฮ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยกันทีมากกว่าเท่าไหร่วะกันทีประมาณเจ็ดร้อยฮะ แรงแรงแรงที่ขวา ที่ขวาอะไรไม่ได้เลย อ๋อคำรามไปเฉย ไอ effect can be started นี่คืออะไรฮะไอ้คุณรำคาญนี่ว่ะรำคาญ effect Q เออมา มาเลยน้อง ดีให้ได้มาสองตัวจะได้เอาไปเลี้ยงตัวหนึ่งเอามารีวิวตัวหนึ่งคือกูขี้เกียจไง ตอนนี้มันสี่จะห้าโมงแล้วผมต้องไปหาอะไรกินอีก ไหนๆจะรีวิวแล้วกูก็เออขอกดสูตรเลยแล้วกันนะส่วนตัวนี้ก็ปล่อยไว้ อืม โอเค แม่งมีเสียงกีก้าเวลากัดด้วย เฮ้ยไอ้เฮียใช้อาวุธบนหลังได้ด้วยว่ะ แล้วตัวมันดีจังวะไอ้เฮีย อืม เลือด up ขึ้นไหมโอ้เฮียเลือดแม่ง up มาห้าหมื่น มัน up ขึ้นนะเว้ยตัวเนี้ยโอ้ยเฮียแม่งเท่ว่ะทุกคนดูดิ ไอ้เฮีย เฮ้ยเท่คือหน้าตามันไม่ค่อยต่างจากไอตัวนกเฟสซอเท่าไหร่นะแต่ว่าพอเป็นอย่างนี้แม่งเท่ว่ะเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันบินแล้วมันไม่มีแอนิเมชันขยับกระพือปีกวะ เออมันไม่มันไม่กระพือปีกทุกคน ไอ้เหี้ย มันไม่ติดสถานะอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอตอนที่เราบินเนี่ย ซีโอตัว C แม่งมาท่าหมุนนะ ไอ้หมุนไม่เอาหมุนไม่ไม่ได้ไอ้เหี้ย อีท่าหมุนได้แรงมากไอสัตว์ตอนที่ ขี่ไอตัว Storm Drake อะไอ้เหี้ยโดน โดนหมุนไปทีนึงโคตรแรงเลยสัตว์ตัว X มีปะไม่มี Control Q R ไม่มีครับเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรใครใครใครมาทำเหี้ยอะไรกัน ใครทำเหี้ยอะไรกัน ใครทำเหี้ยอะไรกันเออขอแดกหน่อย ให้เดี๋ยวนะแม่งมี Adolescent Dimorphodon ด้วยคืออะไรวะ เป็นตัวลูกเหรอวะ เดี๋ยว ผมว่านะไอ้ mod Wild Ark นี่ตัวตึงๆของ Wild Ark มันก็น่าจะมีอีกนะแต่ว่า ผมไม่รู้เป็นตัวอะไรมั่งอ่ะเออใครรู้ก็มาบอกกันทีนะ มาแต่ตอนที่รู้ตอนนี้คือกูได้สุดยอดพลังมาเลย ไอ้เหี้ยกัดทีละเก้าร้อยไอ้สัตว์ เฮ้ยเพราะตัวนี้มันบินเร็วกว่าไอ้มังกรเลยนะ ก็ใช้ได้นะตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวลูกรักตัวใหม่ผมก็ได้ฮะเออ อาจจะได้เห็นผมใช้ตัวนี้บ่อยหน่อยอะไรอย่างงี้ มันมีอานด้วยไงคือมังกรมันไม่มีอานอ่ะมันก็อาจจะเลือดน้อยหน่อยอะไรอย่างงี้โอ้ยเฮียเฮียเดี๋ยวมันกระทืบเอาไอ้สัตว์ ไอ้ขอท้ายนี้นี่โอ้โห ไอ้เฮียโคตรแรงไอ้สัตว์แรงเฮียเลย เออเอาดิ โอเคมาเจอพวกแม็กมาแล้ว มา ผมว่าไอ้ไกด์เราโฉบบนฟ้าอย่างเงี้ยแม่งสบายเลยเว้ย ประเด็นคือมันไม่มีวงเลี้ยวด้วยไงตัวเนี้ย มันเลยควบคุมง่ายฮะ ด้วยความมันไม่มีวงเลี้ยวนี่แหละ ใช้ได้เลย เอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแต่ผมอยากลองดูไอ้ท่าเฮียนี่มันจะแรงขนาดไหนวะเดี๋ยวผมอยากลองท่า barrel roll ดูว่ะ อันนี้ตัวตัวนี้ด้วยฮะทุกคนตัวนี้ดีกว่าห้าพันเก้ามาลองดูดิ ปั๊บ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 โห โอ้ย ไอ้เฮียแล้วกูนึกว่ามันเกินตอนแรกกูนึกว่าเกินสามพันอย่างเดียวไม่ใช่ฮะ เกินห้าพันนี่อ่ะ เฮ้ยมึงแรงเกินนี่มึงแรงแบบแรงเฮียเลยอ่ะ เดี๋ยวลงจอดก่อนลงจอดก่อนเหนื่อย โอเคในตัวมันคราฟอะไรไม่ได้ฮะ อัพ damage ยาวๆเลยฮะ เออยาวๆไป damage damage เน้นๆนะ โอ้ เฮ้ยดูดิฮะเอ้ยแม่งเท่นะเฮ้ยมันเท่เท่จัดเท่จัดอะไอ้เหี้ยอืมนี่ไงล่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนพวกคนไม่โกงเลยเว้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้นี่มันรุ่นน้องกันดีกว่ารุ่นน้องแต่จานโอ้โหโอ้โห โอ้ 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 แต่จะว่าไปผมมาแวะตรงนี้ดีกว่า คือตรงนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะในตรงนี้มันจะมีรัง Rock Drake ด้วยเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึง มันจะมีเป็นรังเลยเว้ยแล้วเขาไปขโมยไข่ Rock Drake ได้แต่ไม่จำเป็นฮะเพราะพวก Rock Drake มันจับได้แบบยิงสลบได้เลยอะ ซึ่งผมก็จับมาผสมพันธุ์เอาไข่น่าจะดีกว่านะเอ้ยจริงๆพูดพูดตามตรงเลยว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่ผม เพาะพันธุ์ไดโนเสาร์เยอะที่สุดแล้วเออนี่นี่ Rock Drake ไอ้เหี้ยอ๋อโอเคมันหายตัว คือในซีรีส์นี้ผมเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์บ่อยมากแบบบ่อยจริงๆอ่ะเอ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อ Rock Drake ฮะ เออ มาเลยทุกคน กูจะมาล้างบางรังนี้กันเรามาปล้นรัง Rock Drake กันฮะคือคราวก่อนที่ผมมาตรงเนี้ยผมไม่ได้พามาตรงนี้ไงผมไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เหมือนกันจริงๆกูไปสำรวจหลังไม้แล้วกูเจอด้วย อืมเออใช่ลืมบอกพอมาตรงนี้ปุ๊บมันจะมีอาการเสียงบั๊กบั๊กนิดนึงนะ มันขโมยไข่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขโมยไข่สักฟองเลยแล้วกัน ขโมยเออนี่มาไข่ไข่ไอ้เหี้ยมันมีไข่ทุกรังเลยว่ะ เราจะได้ล่อพวกแม่งมาทุกตัวทีเดียวฮะ โอเคโอ้โหเหี้ยลงจอดได้นิ่มโอ้ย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  โอ้โหสัตว์เอ้ย ลงมาหน่อยลงมาหน่อยไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่ง เดี๋ยวกูโดนไอ้สัตว์เออ เย้ย ลงนี้ลงนิ่มๆลงนิ่มๆดิสัตว์ เออโอเคโอเค ได้อยู่ฮะ โอ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มาแล้ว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 ไอ้พวก ไอ้พวกกิ้งก่าหัวร้อนมาแล้วกูไปขโมยไข่มัน มามาพวกมึงมาไอ้สัตว์กูจะยืนนิ่งๆตรงนี้แหละกูจะประจันหน้าพวกมึงเอง เออมาเฮ้ยผมลงจอดไม่ได้ด้วยว่ะ เอาดิสัตว์ เดี๋ยวมันจะมีกี่ตัวปะ อ๋อนี่นี่ได้เสียงแล้วได้เสียงแล้ว มาอีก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 เออมานี่เอาอีกอีกเนี่ยทุกคนคือมันเทม เค โอ ได้เลยเว้ย ผมก็เลยมองว่าเราไม่ค่อยจำเป็นต้องขโมยไข่มาเท่าไหร่นะ คือถ้าเกิดเราจับเป็นตัวผู้ตัวเมียเวลเยอะๆได้อะเราก็เอามาเพาะพันธุ์เลย มันไม่มีแล้ววะ โอเค มาไม่มาเพิ่มก็เฮียแล้วมันมาครับไอสัตว์ เฮียเกือบแล้วกูเฮียกูเสียวแล้วเมื่อกี้กูไม่มีนี่ไง คือกูไม่มีอานไงกูไม่มีเกาะไอ้เหี้ยคือตอนนี้กูแก้ผ้าแล้วอะ ไอ้เหี้ยโดนมีตายห่าเลย กูคือขโมยไข่สักฟองหนึ่งยั่วโมโหแม่งกันหน่อยไอ้เหี้ยอะดิ โอ้ยไอ้เหี้ยไข่แม่งไม่น่าขโมยเลยสัตว์แม่ง เวลก็น้อยน้อย กูเก็บไว้ alert พวกแม่งอะดีแล้ว เราไปไหนกันต่อเดี๋ยวทุกคน ไปเราจะไปแดนลับแลต่อแล้วกันไปหา Alpha Wyvern นะ โอเคมาทุกคนทุกคนเห็นข้างล่างนั้นปะ ไอ้เฮียนี่มันบุฟเฟ่มื้อใหญ่เลยนี่หว่าไอ้เฮียอันนี้แบบบุฟเฟ่ไม่มีเนื้อนะฮะมามีแต่กระดูกไง มาเลยน้องไล่แดกไม่ให้หมด เอาให้หมดไอ้สัตว์เอาให้หมด เอาให้หมดไอ้เฮียกูจิกทีไอ้เชี่ยจิกสองทีตายแต่โคตรเฮียเลยเว้ยโคตรโกงโกงสัตว์มาดิ มาดิ เฮ้ยตอนนี้ผมยังหาพวกกิก้าเลยไม่เจอเลยไอ้พวกตัวกระดูกอะ ไอ้พวกนี้มาฟาร์มบ่อยๆก็ดีฮะเราจะได้เอาไอ้ตัว element shard จากตัวมันนะ ไอ้เจ้า element shard นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะมันเอาไปทำเป็น element ก้อนได้ คือตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปนะว่าผมทำไอ้ตัว ไอ้โต๊ะ tech แล้วอะ เออ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ element shard เยอะนะ แล้วผมมีแผนจะติดตั้งป้อมปืนเพื่อความปลอดภัยด้วยในบ้าน ซึ่งมันจะเป็นป้อมปืน tech เว้ย ก็นั่นแหละ ซึ่งไอ้เจ้าป้อมปืนที่นั่นมันก็ต้องใช้ element shard เป็นกระสุนนะฮะ มา ไปกันต่อฮะ เอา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 เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย โอ้ชิบหายแล้ว เออ ไอ้เหี้ยโอ้ยในนี้ไม่มีตัวเหี้ยอะไรใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูทำไงอะ อ้าวอ้าวกูตายปะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหหุยเชี่ยเชี่ยดี ดีที่ป้องพอดีฮะ แต่นกว่า โอ้ทุกคนไอ้เหี้ยแม่งจะกลาย ไอ้เหี้ยจะกลางๆอยู่กลายเป็นกากในพริบตาเลยไอ้เหี้ย แม่งเป็นลูกบอลน้ำไอ้สัตว์มีฟองน้ำตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยกูถกเลยเวน มันนี่ไอ้เหี้ยนกอ้าวไอ้เหี้ย กูเริ่มเครียดแล้วกูเริ่มเครียดกับมึงแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยนกมึงลงไปดี เออมึงลงไปดี ลงจอดดิไอ้เหี้ยกูกูจะตายแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายปะเนี่ยโอ้ยเชี่ยยังไม่ตาย โอเคโอเคโอเคมา โวยเหอะ จำไว้อย่าเฉียดไปใกล้เหี้ยฟองน้ำนั่นอีก
Five minutes later.
โอ้ยกิก้าโอเค โอเคกิก้าฮะ สี่ได้ไหมสี่ไม่ได้ขี้ขวาไม่ได้ครับ เฮ้ยกูกูทำไมกูเดดโลไม่ได้ไอ้สัตว์กูจะ เออหมุนหน่อยหมุนหน่อย โอ้ยเช่นมันกิก้าหนึ่งตัวกับนี่ว่ากิก้าหนึ่งตัวกับ เอาไฟเล็กสองตัวฮะ มาต้องกำจัดจุดอ่อนของทีมก่อนนะ จุดอ่อนคือตัวไหน โอเคมา มาดิสัตว์มาดิ เดดโลไอสัตว์นี่เป็นไงมึงเจ็บดิน้องเจ็บดิ เอาเอา โอเคเออ โอ้ยจะตายยากจังไว้สัตว์ มาดิมึงมา อันนี้ถือว่าเป็นศึกลองก่อนนะเออศึกลองอุ่นเครื่องก่อน ก่อนเราจะไปศึกใหญ่จริงๆนะ ศึกใหญ่ก็คือเจ้าไททันนะไม่รู้จะไหวป่ะแต่จะลองดูนะ ไม่ไงเล่าไอ้เหี้ย เฮ้ยตายฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูตายกูตายเองกูตายเองวะเนี่ย ไอ้กูกูจะตายเองแล้วไอ้สัตว์ เออช่างมันนี่ก็ต้องสู้ให้ไหว บินจิงี้แม่งก็ได้วะ ไอ้นี่นี่จุดอ่อนทีมคือตัวนี้ไอ้ทีเล็กเนี้ยจุดอ่อน ใกล้ตายแล้ว เฮ้ยตายหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อนนะ ไปเอาทีเล็กตัวหนึ่งก่อน มา มาดิ เออ เอาดิโอ้ยเคี้ยตัวไหนมาวะน่ะอ๋อไอ้ตะขาบ มา เออ เดี๋ยวผมไปพักก่อนนึงพักก่อนพักก่อน เฮ้ย เออใช่ไอ้พวกคิดตั้นสายฟ้าพวกนี้เข้าใกล้นะแม่งโดนสายฟ้าช็อตอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาแล้วเลยก่อนจะโอ๊ยโอ๊ยเฮียต้องขู่เฮียเอ้ยทำไมกูต้องคำนวณดีๆแล้วเวลากูจะลงจากแม่งทิ้งเนี้ย ไอ้เฮียอย่างนางหมาเลยเดี๋ยวกู เอาหน่วย เอา medic กูมาก่อนแป๊บนะระหว่างรอ stamina รี อืมโอเค เอ้ยมันมันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม ไม่น่าจะขึ้นมาได้นะ เอ๊ะถ้าขึ้นมาได้นี่มึงโคตรเฮี้ยเลยอ่ะถ้ามึงขึ้นมาได้อ่ะจริง โอเค มาประมาณนี้ เดี๋ยวลงไปต่อฮะ โอเคอันนี้อัพหมดแล้วเนาะโอเคครับ มา มึงกับกูต่อมาเออเริ่มเหลือแค่สองหมื่นด้วยว่ะเดี๋ยวทายหน่อยทำให้ตายตีกันละเฮียทำให้ตายซุปเปอร์ไซย่าไอ้สัตว์อืมเรียบร้อย easy โอเคมา มาเข้าช่วงศึกมันท้ายคลิปเลยนะฮะเราจะมา fight กับไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่ไททานโนซอร์กันนะ โอ้โหโอ้ยเชี่ยทำให้ตายกูได้คะแนนเลยวะ มาต้องลองดูนะไม่ไหวเปล่าแต่เขาจะลองดูนะ มา เฮียเลือดกูอยู่ที่ประมาณหนึ่งในสี่ของเลือดแม่งอะไอ้เฮีย ก็จะพยายามนะเออแต่เราพอมีเอฟเฟกต์เลือดออกที่มันช่วยได้อยู่ฮะ เอ้ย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 อะไรของมึง นี่อะไรสัตว์ กัดหัวแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยความรามหน่อยดิช่วยได้ปะ เฮ้ยมันเฮ้ยไอ้สตาร์ทเต้นนี่คืออะไรฮะ คือมันจะหนีเหรอหรือยังไงนี่ผมไม่รู้ฮะ อืมอันนี้ไป เฮ้ยแต่โอ้ยเชี่ยแม่งโดนบาเลโลไปสามทีแม่ง เลือดลดมาเยอะอยู่นะเฮ้ยแต่ผมว่าเลือดมันลดลดเยอะเพราะไอ้นี่ว่ะ เพราะว่ามันลดเยอะเพราะว่าไอเอฟเฟกต์เลือดออกเว้ย ไอ raw damage เรามันอาจจะไม่ได้เข้ามันเยอะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวก็ได้ฮะ เอาจริงว่าศึกนี้แม่งเหมือนเอาเปรียบไงไม่รู้ว่ะเฮ้ยกูกูเรียกเพิ่มดีกว่าว่ะ ตรงนี้ เออมา มาเอาไม่เอาไม่เอาไม่เพิ่ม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 หน่อย ไอ้เหี้ยเราจะเรียกว่าศึกมันมันได้ยังไงล่ะฮะถ้าแม่งมีแค่เนี้ย มาเลยน้อง อืมนี่ไงล่ะมาลุมเลยลุมเลยเออลุมมันเลยลุมมัน ลุมมันลุมมันเร็วมาลุมมันมาลุมมันมาลุมมัน ลุมมันเออไอ้เหี้ยลุมมันลุมมันเออสวยสวยลุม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  เอาแม่งเลยเหี้ยเอาแม่ง เอามันเอามันเอามัน เออเอาดิไอ้เหี้ยเอาให้ตายเอาให้ตายไอ้มันไม่สู้เว้ยมันไม่สู้ มันไม่สู้ฮะ ไม่สู้งี้ก็หวานหวานดีครับหวานหมูดีครับงานนี้มันไม่สู้อะ ไปดิ อืม เอาให้ตายเอาให้ตายเออเอาให้ตาย เอาให้มันตายเหี้ยเร็วเร็ว จัดการหน่อยจัดการหน่อย โอเคแม่งตายฮะโอ้โหเหี้ย เลือดออกตายฮะไม่มีใครฆ่าด้วยควย โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามที่เพจผมไว้นะครับแล้วก็เช่นเคยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของใครนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker